อ่ะฮะ เดี๋ยวนี้อันนี้ด่าน Domination เปล่าวะ
Domination
โอเคมา
Domination
ในเวลาลุย อีกรอบ เฮ้ยมีคาสกิปามีดใส่แม่ง
โอ้
ยังจะมีล่ามารออีก ไปแล้ว
ขึ้นขึ้นแพ้วนตัวนึงราคาอีกตัว โอ้ยใคร
อุ้ย ยิงเยอะ ตรงไหนมีกระแทงก็บอกกูทีดิมีเปล่าวะไอ้ยเออมีนี่หว่า
อุ้ยเฮียโอ้โหไม่ปาดปาดแบบประเทศก็
อย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูไปกูยึดฐานก่อน เฮ้ยไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
เอองานแล้ว
โอ้โหเฮียเฮียเฮียเจ็บเจ็บเจ็บไอ้สัตว์เจ็บเจ็บ
อุ้ยเฮียแอสน่า
อืม โอเค
กันแทงข้างล่างกันแทงอยู่ข้างล่าง
สวย ได้ได้เดี๋ยวไป
นี่เอ้ยเดินเข้ามาโดนระเบิดตายหา
อืมอ๋อตัวสตันด้วย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เออไปหาไม่
ยึดฐานคืนครับสวย
กันแทงวนคืออารมณ์มาเฉยเลย
โอ้ยระเบิดน้ำปลามันไม่ เอ้ยเอาอยู่ก่อนไอ้สัตว์ไม่ทัน
ระดับ
ไม่เข้ามาเจอแซ็กวันนี้ โอเคเปลี่ยนต่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่มายังไงเนี่ย ไปซีไปซีไปซี
ไปซีแล้วเรา
โยกโยกโยก
เดี๋ยวกูหากันแทงก่อนสัตว์ เฮ้ยเชี่ยมิ่ง เอออย่าเจอเราแยกทางกันคนละทาง
แทงก็เจ็บกันแทงก็เจ็บกันแทงก็เจ็บ โอ้เยอะเยอะอันนี้เยอะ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 
เมียเซเทโม อุ้ยไม่โดน ไม่ตายแล้วดีกว่ากันแทงมัน ไม่ให้ไปเว้ยไม่ไม่โดนเว้ย
ร้องร้องร้องเลยร้อง
อะไรอะไรอะไร
โอ้ยเหี้ยฟันแมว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 
หนีไปหนีไป โอ้ เราไปก่อน โอ้ยเหี้ยมันระเบิดไฟ
เยอะเยอะนะเยอะเยอะ
กันแทงอยู่ตรงนี้ใช่ปะวะ กันแทงหายไปไหนแล้ววะหาไม่เจอไอ้เหี้ย นี่ไง แล้วนึงโอ้โห รอรอใหม่ดีกว่า รอย้ายรอย้าย
เออเออเออ
เอาปังปานาปามทิ้งเฉย
เพื่อน มาปั๊มมาปั๊ม
อืมเหี้ยเก็บไม่ได้
กูอยู่ข้างล่าง
ไม่โดนเอาโดนละ
นี่ผมผมผมมาสอดไม่โดนยิงยิงรอดหวังขา
โอ้ เอาเปล่าเอาเปล่า เจี๊ยบแม่งใครแม่งตามกูตูดมาวะมันนึง
อะไรกันแน่เฮียปปทปปทปปท
ไปเอไปเอ
นี่ไปเอนะไอ้เฮียมึงจะไปยิงอะไรกับตรงบีเนี่ย
เอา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 ตุยตุยฟรี เฮียกันแทงแม่งไอ้กันดั้มแม่งช่วยไว้
อุ้ยเฮีย
ไม่ไหวละ
หูโดนสตัน
โอ้ยเหี้ยแม่งตบหัวไอ้สัตว์เปิดเอง
ผมมาชนกันแทงหัว
ไอ้เหี้ยแล้วมาเจอว่าตอน จะเปิดไปหามันพอดีสัตว์
โอ้ยเพื่อนก็มาน้อย
เออ อืม
เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยมาแล้วนักสู้นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
โอ้โอ้ ยาน เดี๋ยวเฮียนึกว่าโดนมาโดนกูออกมันโดนมันนี่หว่า เรียบร้อย
โอเคโอเคไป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 
เฮีย ไปซีครับ
ไปซีไปซี นี่ตัดหน้าบ้านมันด้วยเอาสิเอาสิ ตัดหน้าบ้านด้วยกูตัดหน้าบ้านด้วยไป โอเคโอเคกูยอมแล้วกูยอมแล้วกูยอมแล้ว ไม่เนียนเลย
โอ้ย
เดี๋ยวว่าเราตัดหน้าบ้านมันก็ตัดหน้าบ้านเราเหมือนกันนะ
โอ้โอ้ โอ้ย
เออเอามา
น่าจะแตก เพราะมีคนเข้าไป เข้าไปสิโว้ย
อุ้ย โอ้โห
เฮีย ยิงกันมันเกินไอ้สัตว์
ไม่ยึดเลยยิงอย่างเดียวเลย
เออ
มายืนแล้วฐานยิงดีกว่า
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
<laughs> โว้ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้ยเหี้ยร้อน เกมนี้มันเริ่มระเบิดไฟเหรอวะ
โอเค
เออไปซะไปซะ เรามีไม่ยอมเรามีไม่ยอม นี่
ปาดคอซาซาบิแป๊บนึง
เออขึ้นขึ้น
ไปไหนแล้วไปแล้วแล้ววะ นู่นไงสัตว์โอ้ เอาไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
เออขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ช่วยทำบุญบูชา
เอาเอาชุบลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
โอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณเออ
ลุกขึ้นมา คนชุบตายหน้าบ้าน เอาเฮ้ยแล้วมันเข้าไปยึดได้ไงวะ
อืม
เอาใครตาย
อ่าตามสบายตามสบาย โอ้ยอืม เฮ้ยข้างๆ
ไปเลยดับธรรมดา
ปล่อยกันละ
ซีไปซีไปซีไปซี
ไปซีไปซี
ซีไปซี โอ้ยตรงนี้ก็ แต่ป๋าไม่ถึงเลยเลย
เหี้ยอะไรยิงหัวสัตว์อาชิมานี่วะ
เออ ร้อนร้อนร้อน
ไปดักรอดคนตีคนบนดีกว่า โอ้โห
ใครมันเข้ามาปาด
อืม ตายจังหวะล่ะ
ไอ้เหี้ยมันก็
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยแตกไอ้สัตว์
มาดิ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 ระเบิดไปแดกระเบิดไปแดก
เฮ้ อืม
เออ
โอเคเฮ้ย
เหี้ยมันไปผ่อนเยอะ
โอเค
ตายซะไอ้โง่ ไอ้เหี้ย
ไปไหนครับกันดั้ม ไม่ไปหรอกเฮียเดี๋ยวแม่งโดนลูกตุ้ม
อะไรวะ รอบนี้กูดูรอบนี้ฝั่งกูดู
โอ้ย
เอ๊ะไปเอ๊ะไปเอ๊ะ
หิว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 
ผมมาผมมา โอ้แมวแมวแมว
มี
ร้อนอ่ะร้อนเราไปทอดร้อนเราไป
เฮ้ย ไอ้พวกเฮียมาเล่นมุมอับไอ้สัตว์ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยฟันเนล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 
เหี้ยเพื่อนแตกอีก
เฮ้ย
โอ้กระสุนหมด
เฮ้
ยอมรีบ
โอเค
เออ
โอ้เหี้ยแตกซาตามิอยู่ข้างๆนี่ผมเพิ่งเห็น
โอ้ยเหี้ยมาทอน
ไม่เป็นไร เอ้ยเอากูได้อยู่กูได้อยู่
มาทอนเดียว เอา
เอ้าเฮียปล่อยโดนยุดเฉย โอ้ เฮียเฮียบีอยู่นี่ ปวดหัวแล้วกู อืม
ไอ้เหี้ยแม่งคาตานะมาอยู่แล้วคาตานะเป็นไง เป็นพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียจะโดนตอนนี้ไอ้สัตว์
พี่โลกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งตายกันหมดเลยสัตว์
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไปไม่ได้แป๊บนึง โอ้โอ้
ไม่ใช่แล้วโดนเอาคืน เอาไงดีเอาไงดี
ไปฮิวให้กูที โอ้
เร็วขึ้นเร็วขึ้น
เหี้ยนี่มาอีกสัตว์ ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เลย
อืม
อากิมาไอ้ที่
เออ
เออมาแล้ว
เกือบไปเหี้ย
ไอ้ปอดเดี๋ยวมึงจะทำอะไร
เกือบแล้วมึง อย่างน้อยก็ตีตื้นได้
เกมตึงเกมตึง
ปะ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  นี่ โอ้เฮียตอนกูก่อนอันตีไม่ฆ่าใครไม่ได้เลยดีกว่า <laughs> ช่างมัน มา เอาอีกแล้วเหรอ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรกันเอาฮิวผิด
Let's go
เบง ไปละ
เอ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  เอบอมเอบอมเอ รัสเอรัสเอ เฮียมึงเปิดเลยเหรอโอ้โหมาไซมึงโหด
กูกินอย่าปาดคนในสัตว์อู้ เกือบแตก อย่าเข้าไปอย่างนั้นนะ exia คุง ลอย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 ซอสบี้ลอยซอสบี้ลอย
อุ้ยเหี้ยร้อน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 
อวย สวย
โอ้
ยึดฐานครับยึดฐาน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวกระแทง โอ้ย
โอ้ยร้อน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  ร้อนร้อน
อืม โอ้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 เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก กูกูเล่นตัวเหี้ยนี่กูไม่เคยเลือดสมประกอบเลยตัด โอ้
โอ้ยมีคนตายมีคนตายชุบชุบชุบเอาชุบไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ ว่าไงจ๊ะ อะไรนะ
ดูจากสภาพแล้วไม่น่าทัน โรคจิตแล้วมึงไง อุ้ยกดผิด ไปดีกว่า อะไรอะไร เฮ้ย ปาดคอ ในเวลาวิ่ง
โอ้
ยึดฐานครับนั่นแหละ ปาให้ปาหน่อย ปาฮิวหน่อยใส่กูเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างหลังเนี่ย
อยู่ไหน เอาเอานี่เอานี่
เออ thank you
ยิงอยู่ยิงอยู่ไม่ต้องงง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายไปชุบเพื่อนชุบเพื่อน
จะบี้สัตว์ ปาดคอ
โอเคโอเคโอเค มึงตายอีกแล้วเหรอมึง
ไม่ไหวไรสัตว์ อืม
โอ้ยน้ำปลาปลาปลา
โอ้ แม่งรุมกันสองตัวไม่ไหว มันกดอันตีไปแล้ว
ทำมันทำมันเออ ไปไหนวะช้า
ยึดคืนยึดคืนไอ้ยี่ยึดคืนก็คุ้มเท่าไหร่
เออเอาเอานะ
โอ้ มึงทำอะไรกูไว้ไอ้เหี้ยไม่ทัน ดาบมึงรีโหลดช้าไป
ไปซีไปซีไปซี เดี๋ยวมันขัดมาแล้วเอากันแล้วเหรอ ร้อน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 
ไม่เอาฮิวอะไรสัตว์
ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ยยานมายานมาหาอะไร
โดนระเบิดกูโดนระเบิดกู
อ้าวอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก ชาร์จสนุกไหมครับไอสัตว์ ไม่โดน โอเค ขึ้นมาข้างบนแม่ง เฮ้ยหวัดดีหวัดดีเพื่อนไอ้เหี้ยแม่งเอาโลกกันอีก
ไอ้โรสเลย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฐานฐานฐานโอเค ไม่เยอะมากก็ยังดี เอาใครผ่านหน้ากูไปวะเอาเพื่อน
อุ้ยเชี่ยเอ้ยโดนมันว่าซ้ำ โดแตกเลย โอ้โห นี่อะไรนี่ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ อยากยิงแม่งเจอตรงนี้เลย
สวย ไปดีกว่าเสียเวลา อืม โอ้โอ้ฟันเร็วฟันเร็ว
อุ้ยเชี่ยปอมาถอน โอ้ยจะแพ้แล้ว
โอ้ยหืมไอสัตว์ หนีเลยเฮีย
โอ้โหกระบี่แน่นอน
ยึดฐานครับ
เออ
เอาแล้วมันให้ยึดแต่เอแล้ว มันมาแล้วยามหาอะไร ไปครับ
เออโอเคมัน เอาเอาตายแล้วนี่หว่า
เฮ้ยมีหวังอยู่มีหวังอยู่ ปาดคอแม่งสัตว์ ห่วยอะไร ผมมันผมมาทอดผมมาทอดผมมาทอด หลังมึงอะ
โอ้
เออ เฮียเฮียไฟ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 ใครก็ได้โยนฮิวให้กูที
เออ
อ่ะ
จับเทอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ได้นะเราจะยอมแพ้กันนี้ไม่ได้
อย่ายอมอย่ายอม
เฮียกูต้องรีบไปกูต้องรีบไป ไม่ไม่อย่าพูด
ยี่ไปไม่ทันไปไม่ทันไปไม่ทัน
ไม่กว่าแล้ว
อยู่ไว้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 
งงงงงงงกูยือยู่กูอยู่อยู่ เฮียเฮียเฮียอยู่คนเยอะ โอ้โอ้บอลทอดไอ้สัตว์
ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิดกันแห้งแล้วมั้ง
โอ้ยเฮ้ย อันนี้มามาใส่มาใส่อันนี้มาพี่อย่าออกไปอย่าออกไปพี่อย่าออกไป
เฮ้ยอย่าออกอย่าออก
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว
เออเออ
เออ
ได้แล้ว
โวยฟันแม่งสัตว์ยันแหละโอ้
เออ
โหเกือบไล่สัตว์
ปวดหัวเลย
私たちの勝利なんですね。
ฝันดีแล้ว
อยู่ดีๆก็ตึงครับ
เกมตึงโอ้โหขอบคุณเลยบอลไซ
กว่าจะกว่าจะวนเวียนคนเปลี่ยนไป ยื้อได้ เยสแม่รีคอเวอรี่สี่ชุบเก่งไง
มันบินเข้าไปแล้วชุบชุบเสร็จปุ๊บแม่งบินออกมาทางข้างก็ชุบอีก
ก็
ชุบโอ้
ถูกแล้ว